สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มาเช่นเคยนะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องฉีดสารกำจัดหนอน เพราะว่ามีพี่น้องของเราสงสัยจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ค่ะทุกท่าน เขาอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับสารกำจัดหนอนป้าจอยได้ลงคลิปไปหลายต่อหลายคลิปแล้วนะคะ ผู้ที่เคยติดตามรับชมคลิปของป้าจอยอย่างต่อเนื่องอาจจะรู้ดีนะคะทุกคน วันนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G จะพาทุกท่านไปดูวิธีการฉีดพ่นหนอนในระยะเริ่มต้นของการทำไร่ข้าวโพดนะคะ ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเรานะคะทุกคน บางครั้งป้าจอยอาจจะให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปบ้างสำหรับผู้ที่เชี่ยวชาญในการปลูกข้าวโพดเนาะ ทุกๆท่านสามารถเม้นใต้คลิปได้นะคะว่าเรามีความรู้ดีๆยังไงมาฝากพี่ๆน้องๆของเราชาวไร่ข้าวโพดจะได้ไปปฏิบัติตามสำหรับมือใหม่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G พาไปดูแปลงเล็กๆที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ช่วงที่ฉีดพ่นสารกำจัดหนอนแรกๆค่ะทุกคนไปดูกันค่ะสำหรับแปลงนี้เขาจะฉีดหนอนเป็นที่เรียบร้อยสองครั้งด้วยกันนะคะทุกคนแต่ละแปลงจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าจอยจะพาไปดูแปลงเล็กนะคะ แปลงเล็กจะอยู่ด้านโน้นนะคะทุกคน ส่วนสำหรับแปลงนี้เราฉีดพ่นหนอนไปแล้วสองครั้ง พี่น้องของเราดูด้วยนะคะ ว่าแปลงแปลงของพี่น้องของเราทำเนี่ยมันจะมีหนอนเยอะไหม ถ้าเกิดมีหนอนเยอะเราสามารถฉีดพ่นได้สามครั้งถึงสี่ครั้ง อันนี้อยู่กับหนอนนะคะทุกคน แต่แปลงนี้ฉีดพ่นไปแล้วสองครั้งเสร็จสับเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยเสร็จสับเรียบร้อย รอดูผลผลิตของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูแปลงเล็กๆกันค่ะทุกคนว่าเราจะฉีดช่วงเวลาเท่าไหร่ในการพ่นสารกำจัดหนอนครั้งแรกเนาะสำหรับข้าวโพดแปลงนี้เป็นแปซิฟิกสามสามเก้านะคะทุกคนแปซิฟิกสามสามเก้านะคะ หลังจากที่ข้าวโพดเกิดเสร็จสับเรียบร้อย พี่น้องของเราดูว่าระยะในการเกิดของข้าวโพดอายุสิบวันมีหนอนลงหรือยัง ถ้าสิบวันแล้วสังเกตดูยอดของเขานะคะทุกคน ถ้าข้าวโพดมียอดที่เป็นใยเป็นใยแล้วก็ใบของเขาจะมีรอยกัดรอยแหว่งนิดๆแล้วยอดของเขาไม่เจริญเติบโต พี่น้องสามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้ข้าวโพดเราได้อายุสิบแปดวันแล้วนะคะทุกคนป้าจอยย้อนไปดูที่ย้อนเอ่อ ไปดูช่วงที่ข้าวโพดแปลงนี้อายุสิบวัน หนอนลงค่ะทุกคนเราได้ฉีดพ่นด้วยสารกำจัดหนอนผสมกับ มูลหมูนะคะทุกคนน้ำเขาเรียกน้ำหมักมูลหมูเนาะตัวนั้นได้ลงคลิปไปแล้วนะคะทุกคนในหัวข้อที่วิธีการฉีดพ่น เอ่อสำหรับผู้ที่ มีทุนน้อยแล้วก็สำหรับข้าวโพดต้นเล็กป้าจอยได้ลงคลิปไปแล้วพี่น้องสามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะตัวนั้นเราฉีดด้วยน้ำหมักขี้หมูค่ะทุกคน กำลังจะเขียวงามขจีเลยนะคะแต่สำหรับที่สำหรับถ้าเกิดฉีดเสร็จปุ๊บ ถ้าส่วนไหนที่ไม่โดนสามารถใส่ยูเรีย ไปได้นะคะทุกคนในในระหว่างที่อายุของข้าวโพดได้สิบห้าวันถึงค่อยใส่ยูเรียนะคะถ้าสิบวันนี้ข้าวโพดจะต้นเล็กเกินไป ระหว่างช่วงนี้ นี่สิบห้าวันสิบแปดวันแล้วค่ะทุกคนนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าได้หกใบแล้วนะคะตัวนี้เป็นสิบแปดวันช่วงระยะแรกๆของของข้าวโพดของเรามันจะโตช้า ช่วงอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปเขาจะโตเร็วมากค่ะทุกคนสังเกตดูนะคะ นี่ช่วงนี้ก็จะจะขึ้นทีละนิดทีละนิด บางคนนะสิบแปดวันเล็กกว่านี้ก็มีค่ะทุกคนมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษารู้สึกว่าแปลงนี้จะจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาได้โรยยูเรียไปเมื่อวานนี้เองนะคะหลังจากที่เราฉีดพ่น เอ่อน้ำหมักขี้หมูแล้วเราก็ได้ใส่ยูเรียไป แต่เราใส่ไม่เยอะเพราะว่าเกรงว่าเอ่อข้าวโพดของเรา จะตายนะคะ มาเข้าเรื่องการฉีดพ่นหนอนนะคะทุกคนสำหรับหนอนให้ฉีดพ่นในช่วงอายุสิบวันขึ้นไปดูด้วยนะคะว่าหนอนของเรามีไหมถ้ามีแล้วพี่น้องของเราฉีดพ่นเลยนะคะ ส่วนสารกำจัดหนอนนั้น ป้าจอยอยากจะบอกว่าแต่ละท่านจะใช้ไม่เหมือนกันสำหรับป้าจอยจะใช้เป็นอิมาเมกตินนะคะ อิมาเมกตินเบนโซเอตคือชื่อสามัญค่ะทุกคน ตัวยาตัวนี้ป้าจอยใช้อยู่ประจำนะคะจะไม่เคยเปลี่ยนเลยบางครั้งพี่น้องของเราอาจจะซื้อเป็นกิโล อาจจะซื้อเป็นกิโลแต่ป้าจอยไม่ได้ใช้เป็นกิโลนะคะรู้สึกว่าตัวยามันจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะป้าจอยใช้เป็นซองซองละหนึ่งกรัมหนึ่งร้อยกรัมค่ะทุกคนขออภัยซองละหนึ่งร้อยกรัมชื่อยาเป็นทวีห้านะคะยาตัวนี้ป้าจอยลงคลิปตลอดเลยค่ะทุกคนสำหรับสารกำจัดหนอนที่ได้ผลนะคะ บางท่านอาจจะไม่ใช้เหมือนป้าจอยเนาะส่วนสำหรับผู้ที่ มีพื้นที่กว้างแบบสิบยี่สิบไร่ประมาณนี้ ก็สามารถซื้อเป็นแบบกระปุกได้นะคะ ทวีห้าทุกคน ชื่อสามัญ ชื่อสามัญเป็น อีมาเมกตินเบนโซเอตนะคะทุกท่าน ถ้าเกิดว่าพี่น้องของเราพ่นไปสักระยะหนึ่ง ผ่านไปสักสิบวันถึงสิบห้าวันพี่น้องหมั่นมาดูแปลงด้วยนะคะ ถ้ามีอีกพี่น้องฉีดเลยนะคะ ทุกคนพ่นเลยได้เลยนะคะ วิธีการพ่น ทางป้าจอยจะใช้เป็น เป็นถังฉีดยี่สิบลิตรอยู่ด้านหลังนะคะ ยี่สิบลิตรนี้เราใช้ยาทวีห้านี้จะประมาณช้อนหนึ่งช้อนพูนๆต่อน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ ถ้าพี่น้องของเรามีปุ๋ยเกล็ดเนาะปุ๋ยเกล็ด ทุ่งเศรษฐีหรือไม่ก็จะเป็นของแนนซี่สูตรงามนะคะทุกคนสังเกตดูสูตรข้างหน้าเขาจะงามก็ซื้อมาใส่ได้ในในปุ๋ยเกล็ดในราคากิโลละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับปุ๋ยเกล็ด จะประหยัดปุ๋ยได้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนฉีดพ่นใส่กับผสมกับยาหนอนเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะทุกคน เพราะว่าปุ๋ยเกล็ดกิโลหนึ่งนี้เราก็สามารถฉีดได้อยู่สักประมาณ สี่ห้า ไร่ด้วยกันเพราะว่ากิโลหนึ่งเราใส่แค่เฉพาะสองช้อนแกงเท่านั้นนะคะ วันนี้จะไม่ได้ฉีดพ่นไม่ได้เดินฉีดพ่นให้พี่น้องของเราดูนะคะทุกคนเพราะว่าเขาฉีดผ่านไปแล้วแล้วก็มีพี่น้องของเรามาเม้นใต้คลิป เอ่อหลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ลงคลิปไปทุกๆคลิปเลยหลายคลิปด้วยคิดว่าจะจะไม่ได้ลงคลิปเอ่อเกี่ยวกับการฉีดสารกำจัดหนอนอีกแต่มีพี่น้องของเรามาขอร้องให้ทำก็เลยมีแต่คำบรรยายเท่านั้นนะคะทุกคนการฉีดพ่นนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาภาพเก่ามาลงได้นะคะ ส่วนสำหรับพอข้าวโพดโตสักประมาณ สี่สิบวันนี่คือครั้งสุดท้ายที่เราฉีดพ่นสารกำจัดหนอนแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูแปลงข้าวโพดที่อายุประมาณสี่สิบวันค่ะทุกคนไปดูกันค่ะเพราะว่าที่นี่จะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะคะ ก่อนจะถึงแปลงข้าวโพดตัวที่พร้อมที่จะใส่รุ่นสองเก็บภาพตัวนี้มาให้พี่น้องของเราได้ชมกันนะคะไม่ว่าข้างขวาหรือข้างซ้ายพี่น้องของเราบ้านเราปลูกแต่ข้าวโพดทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ข้าวโพดค่ะทุกคนแปลงนี้ติดกับสวนทุเรียนเป็นข้าวโพดสายพันธุ์ดีครับ ดีครับเก้าเก้าเจ็ดเก้าค่ะทุกคนได้ลงคลิปไปแล้วนะคะสายพันธุ์นี้จะมีสองฝักค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าจอยพาพี่น้องของเราไปดูแปลงที่เอ่อจะใส่ปุ๋ยช่วงระยะสุดท้ายกันจะอยู่ด้านด้านข้างหน้าอีกแปลงหนึ่งค่ะทุกคนไปดูกันค่ะ แปลงนี้นะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ อ่ะเมื่อสักครู่นี้เดินมาจากฝั่งโน้นมาถึงแปลงนี้แล้วนะคะทุกคนแปลงนี้เราฉีดพ่นสารกำจัดหนอนครั้งสุดท้ายคือจบเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามีหนอนอีกเราก็ใช้โดรนได้นะคะแต่รู้สึกว่าแปลงนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะครั้งสุดท้ายในในการพ่นของเราจะฉีดพ่นตอนที่ข้าวโพดยังไม่ออกดอกนะคะทุกคนสังเกตดูนะคะนี่ ตอนนี้ฉีดฉีดก่อนหน้านี้แล้วนะคะทุกคนช่วงที่ฉีดเหมาะที่สุดก็คือ ช่วงที่เขายังไม่ออกดอกก็จะประมาณนี้ แต่มันจะยากหน่อยเพราะว่าข้าวโพดสูงแล้วนะคะ นี่คือช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ปุ๋ยครั้งที่สองยังไม่ได้ใส่เลยค่ะทุกคน ตัวนี้อายุประมาณ สี่สิบ วันแล้วนะคะ ช่วงนี้คือเหมาะเหมาะที่สุดสำสำหรับผู้ที่ ผู้ที่เอ่อปลูกข้าวโพดสักประมาณ สามถึงห้า ไร่ที่ฉีดเอง ฉีดด้วยถังสเปรย์สะพายด้านหลัง เราสามารถฉีดก่อนหน้านี้ได้ ก่อนที่ข้าวโพดจะ จะสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะฉีดยาก เพราะว่าเราฉีดกรอกใส่ยอดนะคะ วิธีการฉีดเราฉีดกรอกใส่ยอดนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเกิดใช้โดรนแล้วก็สามารถฉีดพ่นไปได้เลยในช่วงขณะที่ข้าวโพดออกดอกเนาะ การที่เราฉีดช่วงที่ข้าวโพดยังไม่ออกดอกก็คือ ถ้าเกิดฉีดช่วงข้าวโพดออกดอก มันจะทำให้เกสรของข้าวโพดหล่นมาใส่ตัวเรา นั่นคือไม่ได้ผลแล้วนะ ทุกคนมันจะฉีดยาก และอีกอย่างหนอนก็ไม่รู้จะจะอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ ส่วนมากหนอนเขาจะอยู่ที่ยอดข้าวโพดนะคะ ทุกคนหนอนจะอาศัยอยู่ในยอดแบบนี้ แล้วเราฉีดตรงกรอกตรงยอดข้าวโพดฉีดไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นที่เราใช้เป้ด้านหลัง เราต้องฉีดช่วงนี้นะคะ ทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้าย รับรองหนอนไม่มากวนแน่นอนค่ะ ระหว่างนี้นะคะ แต่ต้องใช้ยาที่กำจัดหนอนได้นะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G หวังว่าพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทำข้าวโพด หวังว่าคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำคลิปนี้นะคะ โอกาสนี้ป้าจอย ขอทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ